คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองเสื้อผ้าหน้าผมเพื่อเตรียมตัวเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลซึ่งในละครเรื่องนี้มีอยู่หลายคู่ด้วยกันทั้งจอยริลณีกับอาเล็กธีรเดชปอทฤษฎีกับวิกกี้เบนซ์พรชิตากับอันวิทยาและ
ญาญ่าญาญ่า
แอะ ยาย่า โอ้ยไม่ใช่ละ
เห็นหรือยังมุมตรงไหน
ไหนขอมองหน่อยตรงไหนสวย
สวยหรือยัง
สวย
ใจ
วิทยาวิทยา
อาเล็กคะโกหกนี่มันผิดศีลนะคะน้อง
รู้เปล่าทรงเนี้ยณเดชน์ทำไปนะผมม้า
โอ้ยตายตายนี่ก็อีกคน โกหกไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยนะคะพรชิตา คุณผู้ชมคะในการลองเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีไม่มีอุปสรรค
ถ่ายยังไงก็ได้ไม่ให้อ้วน ดูหนิม ทำไมต้องมืดด้วย
แอะ ให้ยกเว้นเพียงคนเดียว ที่ดูเหมือนจะมีปัญหากับสัดส่วนและผิวพรรณของตัวเอง ถือว่าเป็นคราวเคราะห์ของตากล้องก็แล้วกันนะคะที่จะต้องพยายามถ่ายให้ไม่อ้วนและก็ไม่มืดด้วย คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องกลรักสตรอเบอรี่ซึ่งในช่วงที่รอทีมงานเซตฉากอย่างขมีขมันนักแสดงก็ขมีขมันกับการท่องบทเหมือนกัน
สบายสบาย แต่ก็ยังสบาย สบายสบาย แต่ก็ยังสบาย
ตายตาย แอะบทไม่สนใจ เน้นการนอนสบายสบายซะมากกว่า แอะพี่กบคะ รับหมอนกับผ้าห่มเพิ่มไปเลยไหมคะคุณพี่อี คุณผู้ชมคะการถ่ายทำละครแต่ละครั้งการรับส่งอารมณ์ถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะจะทำให้นักแสดงที่เข้าฉากร่วมด้วยแสดงได้อย่างลื่นไหล ซึ่งในวันนี้ไม่การเก็บภาพฝั่งพี่ผัดไทยดังนั้นชมพู่และเคน จึงต้องคอยส่งอารมณ์ให้ ตายตาย ดูเป็นการส่งอารมณ์ที่ช่วยได้มากเลยค่ะ
หัวเราะให้มันสบายใจ หัวเราะเข้าไปสบายตัว